โรงเรียนมวกเหล็กวิทยา ตอนที่ขึ้นมาเนี่ยทำดีแล้ว ที่มีการพูดเรื่องราวของเพลง แต่ดนตรีตอนที่ เครื่องเป่าเข้า ต้องเบากว่านี้ ไม่กระแทก เพราะนั้นฟังเสียงที่ทางโน้นพูด จะไม่ได้ยินชัดเจนต้องระวังตรงนี้เปียโนหนูเล่นเนี่ยหนูเล่นตรงโน้ตทุกอย่างตรงหมด แต่อารมณ์มันต้องพลิ้วมีหนักมีเบา เพื่อจะส่งคนร้องแล้วโดยเฉพาะร้องกับเปียโนอย่างเดียวเปียโนต้องส่งมากกว่านี้ ท่อนแยก ทำได้ดีขึ้นแต่ว่าครูอยากเห็นคนที่เล่นเครื่องเป่าเนี่ยเวลาเป่าเป็นทีมนี่เป็นยังไงบ้าง จำโน้ตกันได้บทใช่ไหมดีมาก ถูกแล้วที่จำโน้ตได้แล้วเราต้องมีอารมณ์ร่วมกับเพลงด้วย นะไม่ได้ยืนทื่อ เรา ต้องใส่ ตอนจบ นะบราส ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะทีมเครื่องเป่ามันควรจะหนักแน่นกว่านี้นะ แต่ ทั้งหมด ใช้ได้ครับ
ทีนี้มาถึงนักร้องนำนะครับ น้องอุ้มนี่ความมั่นใจวันนี้พกมาเต็มเต็มร้อยนะดูจากสีหน้าท่าทางแล้วเนี่ยแววตาในการร้องทุกอย่าง
Power
ทีนี้มั่นใจแล้วเราร้องโดยความมั่นใจ แต่ว่าเราจะ ไปเพิ่มเสียงตัวเอง เกินไปนิดนึงก็เลยทำให้เกิดเขาเรียกว่า sharp ก็คือเพี้ยนสูงอยู่นิดนึงตลอดเวลา แล้วก็ต้องตำหนินิดนึงในเรื่องของดนตรีที่ส่งผลให้นักร้องนำผมเนี่ยท่อนแรก no tempo ไงครับอาจารย์
ครับผม
timing ขนาดหนึ่งความเร็ว ขนาดหนึ่งแล้วก็พอเข้า in tempo แล้วเนี่ยความเร็วมันพลิกกลับมันเยอะกว่ากัน มันต่างกันโดยชัดเจน
มันเร็วขึ้น
มันเร็วขึ้นจนเกินไป ก็เลยทำให้นักร้องจะต้องร้องผิดเขาเรียกว่าผิดสัดส่วนใน ที่ควรจะเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นต้องไปแก้ไขเยอะเลย ต้องจูนกันให้ติดนะระหว่าง คนร้องกับนักดนตรีนักดนตรีเนี่ยทำให้นักร้องผมนี่ร้องยาก หลังจากนั้นพอกลับมาท่อนแยกอีกครั้งหนึ่งหนูไปร้องตรงนู้นใช่ไหมกลับร้องได้ตรงนะ <laughs> แปลกนะครับ ตรงนี้ยืนหน้ามอนิเตอร์กลับร้อง sharp แต่พอไปยืนตรงช่องนั้น
ร้องได้ตรง
ตรงหน้าต่างร้องได้ตรง เพราะฉะนั้นไปแก้ไข ไปจูนกันซะให้ติดจะเอายังไง ไปบอกมือกลองเขาไหนมือกลอง จะเร็วสักขนาดไหนจะได้ร้องได้ถูกนะครับ โดยรายละเอียดอื่นนั้นค่อนข้างทำได้ค่อนข้างดีนะ เก่งนะตัวเองเก่งนะ
มั่นใจ
มั่นใจมั่นใจ
มั่นใจดี
อ่ะมาดูเรื่องเสื้อผ้า วันนี้เสื้อผ้าครูเข้าใจในทีมงานที่นำเสนอว่าเกิดอะไรขึ้น เสื้อผ้ามาจากระเด่นลันไดชุดเสื้อผ้าครูโอเคนะฮะมันมาประมาณนี้ฮะอินโดนีเซียถูกไหมฮะมันก็จะมาในลายนี้
อินโด
เรื่องลายเต้นวันนี้ครูแปลกใจมากแปลกใจว่ามวกเหล็กเต้นได้ขนาดนี้เชียวเหรอคือเราก็ได้เห็นได้สัมผัสกับมวกเหล็กอยู่ตลอดเวลานะฮะแต่ลายหนูถือว่าเป็นลายที่ถูกต้องแล้ว เป็นลายที่อยู่ใน top 10 ที่เขาเล่นกันอยู่นะฮะมองไปในเรื่องของวิธีการอ่านมากกว่าว่าวันนี้อ่านอะไรนะฮะเล่าบอกอะไรคุณครู วันนี้ถ้าเต้นอาจจะดู โชว์ feel เยอะไปนิดนึงนะฮะมันไม่มีห่อหุ้มเท่าไหร่ แต่ครูชอบฉากที่ น้องไปยืนร้องตรงประตูน้ำนะฮะตอนแรกว่าเอ๊ะมันจะออกประตูได้หรือเปล่าวะนะฮะ ออกได้ด้วย ก็ดีใจที่ออกมาได้นะ แล้วก็มีน้องที่ไหลตามมาก็สวยการจัด blocking มันไม่จำเป็นต้องไปห่อกันแน่น มันต้องไล่1ไล่2ไล่3แล้วฉากแรกครูชอบตอนที่น้องแยกกันเล่น และอีกฉากหนึ่งก็คือท่าอินโดที่มองแล้วก็ อันนี้ครูชอบนะฮะครูชอบเมื่อเราจะเล่นตรงนี้เราก็ต้องมีวัฒนธรรมของเข้ามาบ้าง เห็นมวกเหล็กวันนั้นกับเห็นมวกเหล็กวันนี้กับลายเต้นมันต่างกันนะฮะวันนี้ไม่ใช่ว่ามวกเหล็กเต้นเก่ง แต่มวกเหล็กเต้นด้วยคำพูดของครูว่าเต้นแล้วมีเสน่ห์น่าชวนดู วันนี้ครูคอยตามสาวๆกลุ่มนี้นะครับ การพัฒนาเป็นเรื่องที่ดี แล้วพัฒนาด้วยการถูกต้อง เป็นสิ่งที่วงดนตรีลูกทุ่งมัธยมควรศึกษากันไว้นะฮะ ชื่นชมมวกเหล็กนะ แล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆ ที่พวกคุณทำให้ครูได้ดูโชคดีครับ
มารู้จักกันอีกสักทีดีกว่าค่ะแนะนำตัวค่ะลูก
ค่ะ ไม่เคยเจอกันเนาะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอุ้มค่ะ
น้องอุ้มอยู่ชั้นไหนคะ
อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุปีนี้16แล้วค่ะ
อุ้มเคยมารายการเรา2 ครั้งที่แล้วไหมเพราะว่าโรงเรียนมวกเหล็กวิทยามา3 ครั้ง
ค่ะ
แต่เราไม่ค่อยคุ้นหน้าว่าหนูมาเป็นนักร้องครั้งที่1ครั้งที่2
หนูมาทุกรอบเลยค่ะ
เอาหนูมาทุกรอบ เป็นนักร้องเหรอ
เป็นมือทำเป็ดค่ะ
อ้าว
เฮ้ย
พูดเป็นเล่นไป
รอบที่แล้วอาจารย์ก็ให้หนูเป่าให้ดูอยู่เลย
อ้าวอาจารย์
อ้าวเหรอ
เธอน่ะแก่แล้วจำเด็กไม่
ชมไหมชมไหม
ไม่ใช
ได้
่
ชมค่ะว่าปกป้อเป่าดี
เป่า
เฮ้ย
เห็นไหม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 
วันนี้เขาเปลี่ยนตำแหน่งอะมาเป็นนักร้องเลย
เป่าถ้าเป่างี้เป่าไหวไหม่
ไม จุ๋ย
ค่ะ
เขาสวยเกินไป
ก็ได้เป่าได้
เอาเขาสวยเกินไป
สวยจนจำไม่ได้เลยลูก
นี่มองเขาแล้วแป๊บ
แล้วก็นักร้องก็มาเป็นมือกีตาร์ค่ะ
อ้าว
โอ้ไอ้นั้นโดนปลด
โดนปลด
โดนปลด มาไปตกรอบเมื่อนั้น
โรงเรียนนี้สลับหน้าที่กันดีดีอุ้มแล้วหนูมาเป็นนักร้องได้ยังไงอ่ะมันเกิดจากอะไร
ก็ตอนหนูอยู่ในค่าย ตอนเขาฝึกวงลูกทุ่งอะค่ะ หนูก็ชอบร้องเพลง แต่ก่อนหนูไม่ใช่คนร้องเพลงลูกทุ่งแต่ว่าเห็นครูเบนซ์นะคะฝึกหนูก็แอบฮึมฮัมฮึมฮัมไป
ก็คือ
ก่อนจะร้อง
ฟังวิธี
แล้วหนูร้องอะไรอ่ะ
ก็
หนูร้องเพลงอะไรสากลเหรอ
เป็นเพลงสตริงเล่นกับเพื่อนร้องเล่น
อ๋อร้องเล่น
แต่พอไอ้ลูกทุ่งเนี่ยก็คือฟังที่คุณครูเขาสอนเพื่อน
ๆค่ะ
เฮ้ยหน้าเขามีเสน่ห์นะที่มองใกล้ๆเขาสวยเนาะ มองเห็นเขาแม่นึกถึงมาม่าบลูเนาะ ตาเขาเป็นประกายมากเลย
แนะนำนะส้ม ก่อนที่จะร้องหนูสโลว์ตัมเป็ดมาก่อน สโลว์แบบแล้วร้องโอ้โห
อย่ามอบภาระให้นักร้องมากเกินไป ครูเทียมเขาก็บอกอยู่แล้ว
ไม่ใช่ครูที่เราทราบมาว่าน้องมาเป็นนักร้องเนี่ยวันนี้เนี่ยก่อนจะมาร้องน้องเขาไม่สบายนะจริงๆเราอยากให้เป่าทำเป็ดแต่พอรู้ว่าน้องไม่สบายเรา
เดี๋ยวฟังรายละเอียด ทุกคนจะต้องทึ่งกับเธอ
ป่วยเป็นอะไร
เป็นโรคไตค่ะ
เป็นโรคไต
ค่ะ
อาการตอนนี้เป็นไงบ้างลูก
มันเป็นยังไงลูกอาการหนักไหมหรือยังไง
ตอนแรกก็ไม่มีอาการอะไรเลยค่ะแล้ววันนั้นอ่านหนังสือสอบอยู่ที่บ้าน ก็อ่านมองไม่เห็นเลยแล้วก็เหมือน
ตาพร่าอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะแล้วก็แบบ ล้มไปเลย
ฮะ
ล้มไปเลย
ค่ะ
คือหมดสติล้มไปเลยเหรอลูก
มันเหมือนแบบมันหมดแรงแต่ว่ามันมีสติอยู่ค่ะ
อ๋อแต่หมดแรงตาพร่า
ค่ะ
แล้วใครพาไปโรงพยาบาล
น้าค่ะ
อ๋อก็มีคนมาเห็นก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วพอไปโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่ายังไง
หมอก็ บอกว่าค่าไตสูงนะอะไรเงี้ยแล้วหนูก็แบบ ชะล่าใจไปแบบคงไม่เป็นอะไรก็เลยกลับมาซ้อมกลับมาโรงเรียนก่อน
หนูก็รับผิดชอบว่าต้องกลับไปซ้อม
ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้อาการเป็นยังไงคะหายดีหรือยัง
อ๋อตอนนี้ก็ปกติค่ะ
ปกติแล้ว แล้วเราต้องมีแบบไปล้างไตไหมแบบว่าพวกที่เขาเป็นโรคไตก็ต้องไปล้างไตกันด้วย
ก็มีค่ะก็ผ่าตัดตรงหน้าท้องค่ะ
ผ่าตัดเอาไต
เป็นสายออกมาเพื่อที่จะล้างไต
ตอนนี้หนูก็มีสายอยู่ตรงนี้
มีอยู่ค่ะ
แล้วอย่างนี้จะมีเวลาซ้อมเหรอคะหนูต้องไปกลับโรงพยาบาลทุกๆวันไหมคะ
คือไม่ได้ล้างฟอกไตแบบนั้นก็คือหนูเลือกที่จะทำเองคือเอาน้ำยามาเปลี่ยนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เหรอ
ได้ค่ะ
ล้างเองอย่างนี้เหรอ
ไม่ต้องไปล้างที่โรงพยาบาล
ไม่ต้อง
ใช้น้ำยาวิธีล้าง
ค่ะ
ซึ่งผมเคยเห็นตอนนั้นคุณบัณฑิตฤทธกลผู้กำกับหนังกำกับด้วยล้างไตเองด้วยปุ๊บ ต้องเข้าไปในรถตู้แล้วก็ล้างไตด้วยตัวเองล้างแบบมันจะมีสายซึ่งเจาะท้องเราอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมลูก
ไม่ใช่ฟอกไตแต่เป็นล้างไต
ค่ะ
ล้างทุกวันอย่างนี้เหรอจ๊ะ
ทุกวันค่ะ
ทีนี้มันจะมีแบบว่าคุณหมอก็จะบอกว่าอาการเนี้ยไตมันแบบเสียไปแล้วหรือยังแค่ไหนเลยคุณหมอได้บอกไหมคะ
บอกค่ะว่าบอกว่าเสียไปแล้วค่ะก็รอผ่าตัด
ผ่าตัดเปลี่ยนไต
ค่ะ
นี่คือหนูรอไตอยู่ หมายถึงว่ารอคนบริจาคอะไรเงี้ย
แม่บอกว่าแม่จะให้ค่ะ ก็รอตรวจสุขภาพอะไรเงี้ยค่ะ ก็ประมาณปลายปี
อ๋อ คนในครอบครัวสามารถที่จะแบ่งกันได้คนละข้าง คุณพ่อคุณแม่มาไหมคะลูก
แม่มา
แม่มา
คุยกับคุณแม่ สวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ยืนเลยครับคุณแม่
อาการเขาจริง ๆเขาเป็นยังไงคะคุณแม่ทราบ
ก็คือเริ่มแรกอ่ะเขาชอบทานเค็ม เราห้ามเขาก็จะซ่อนกิน เนี้ย
นั่นไงหนู
ก็คือกลัวเขาบอกว่าเขาอ่ะกินเค็มมากรสจัดมากอะไรเงี้ย แล้วทีนี้เขาตัวใหญ่เราก็ไม่รู้ว่าเขาบวมหรือเขาอ้วน
เพราะอาการนี้มันจะออกมาทางการบวมก่อนถูกไหมคะ
ค่ะ บางครั้งก็บวมจนเท้ามือเท้าแล้วตาเนี่ยจะไปปิดเลยอะค่ะ
โอ้แล้วอย่างนี้ตอนก่อนจะมาแข่งคุณแม่ได้คุยกับคุณหมอไหมคะว่ามันจะมีอาการอะไรแทรกซ้อนไหมถ้าน้องฝึกหนัก
ก็ถ้าเขาทำตามที่หมอสั่งก็จะไม่มีปัญหา ถ้าเกล็ดเลือดไม่ต่ำก็จะไม่มีปัญหา
ค่ะ
วันนี้เห็นลูกสาวบนเวที ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
ภูมิใจเขามาตลอดค่ะ เขาเป็นคนที่อดทนและเก่ง ช่วยเหลือตัวเองได้แบบดีมากแล้วเขาจะมั่นใจทุกอย่าง คือแม่ก็จะบอกตลอดว่าไม่ต้องร้องได้ไหม ขอไปอยู่กับแม่ แม่ห่วงชีวิตลูก เขาก็จะบอกว่า อุ้มขอในสิ่งที่อุ้มรักได้ไหม อุ้มมีความสุข
พูดยากนะ
คือจริง ๆ แล้วน้องอุ้มเนี่ยเห็นว่าเป็นมือทรัมเป็ต มือหนึ่งของโรงเรียนเลย อยากเป็นนักร้อง มีคำพูดอยู่คำหนึ่งที่น้องอุ้มพูด ว่า ชีวิตนี้ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขา ขอสักครั้งหนึ่ง ที่มาเวทีชิงช้าสวรรค์
ก็เหมือนแบบว่า บอกครูว่าอยากลองร้องเพลงบ้างอะไรเงี้ยอยากให้เขารู้ว่าหนูร้องเพลงลูกทุ่งเป็นนะ
แล้วคุณครูรู้ไหมลูกว่าหนูป่วย
อ๋อรู้ค่ะ
แล้วเราขอคุณครูยังไง เพราะว่าบางทีอาการป่วยของหนูอาจจะแบบมีผลกับการร้องเพลง
หนูคิดว่า คือครูไม่ได้ว่าหนูครูไม่ได้ห้ามให้หนูทำ หนูคิดว่าครูมั่นใจว่าหนูทำได้อะ หนูก็ต้องทำได้
ถามในส่วนตัวคิดว่า มันเจาะตรงนี้มันมีผลกับการที่แบบเราจะเบงเสียงไหมออกเสียงไหม
มันปกติเหมือนคนปกตินะ
หรอที่เจาะ
ไม่เจ็บ
แดนเซอร์เต้นแอโรบิกหนูก็ไปเต้นแอโรบิก
หรอ
หนูนี่สุดยอดจริงๆนะ
ยอดจริงแล้วไม่เหมือนคนป่วยนะยิ้ม
อ่ะปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องหน่อยนะคะ คือแบบว่าเลือดนักสู้มากตามหาฝันมากๆ แล้วก็ตั้งใจดีมากๆค่ะ สุดท้ายค่ะ อุ้มขาขอกำลังใจพี่น้องทั่วประเทศเลยค่ะ
ค่ะก็หนูนะคะเป็นตัวแทนของวงดนตรีลูกทุ่งมวกเหล็กวิทยานะคะ ก็พวกเรา เป็นความฝันเล็กๆอะค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ไม่ว่าในจังหวัดสระบุรีของเราหรือว่าทั่วประเทศ ช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ เราจะพัฒนาตัวเองให้มากขึ้น แล้วก็รักษามาตรฐานของเราไว้ให้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
แน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้แน่ๆนะคะเลือดนักสู้แบบนี้นะคะ โรงเรียนมวกเหล็กวิทยาจากจังหวัดสระบุรีค่ะ ด้านล่างค่ะ พักผ่อนก่อนเลยนะคะ อีกอึดใจเดียวรู้ผลกันแน่นอนว่าใครจะเป็นโรงเรียนที่ 3 นะคะ ที่ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมกับเราค่ะ
ชิงช้าสวรรค์ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องจากโรงเรียนมวกเหล็กวิทยา จังหวัดสระบุรีด้วยนะครับ วันนี้จัดเต็มทั้งนักร้องและโชว์ได้อลังการมากๆ
และโรงเรียนที่ 3 ที่ผ่านเข้ารอบ ได้แก่ โรงเรียน